ในคลิปนี้มาพบกับสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก แก๊งของ zoochosis ปะทะกับแก๊งของ zoonomaly ในเขาวงกตว่าแต่ใครจะเป็นผู้ชนะ ก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าสองแก๊งนี้ใครจะโหดกว่ากัน Let's go สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเขาวงกตกันนะครับทุกคนนี่และตอนนี้นะครับเราก็มี ลัคกี้บล็อก นะครับที่พร้อมจะเปิดแล้วนั่นก็คือแก๊งของ zoonomaly ปะทะกับ zoochosis นะครับทุกคนโอ้ เราก็จะเพิ่มอุปสรรคในการต่อสู้นะครับนั่นก็คือสู้ในเขาวงกตมันก็จะเดินยากๆหน่อยละกันนะครับทุกคนโอเคเรามาสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก กันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไรมาสู้กับแก๊งของ zoochosis กันบ้างอ่า มาขอเปิด ลัคกี้บล็อก กันเลยนะครับปืนอยู่ไหนเอ่ยปืนฮึบโอเคครับกล่องแรกของเราออกมาเป็น แฮ่ๆฉันคือปีศาจหมีที่น่ากลัวที่สุดในโลกโอ้โหไอ้เจ้าหมีขายาว กล่องถัดมาเป็นปีศาจช้างอ้าวแล้วทำไมกล่องนี้อยู่ข้างล่างอึ๊บนี่เจ้ากระต่ายโอ้มีกล่องอยู่ข้างล่างด้วยครับทุกคน อึ๊บต่อมาโอ้ก็จะเป็นเจ้าบอสแมวนะครับใครก็ได้ช่วยฉันขึ้นจากที่นี้ทีจะขึ้นไม่ได้เอออยู่ข้างล่างนั่นแหละอ่ามีเจ้าขายาวอีกแล้วครับก็คือเจ้าแมงมุมอึ๊บโคอาล่า เจ้าลิง อ่ามาอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับปีศาจช้างกล่องถัดมาเป็นปีศาจปลาเอ้ยเจ้าช้างว่าแต่ทำไมไม่มีตัวใหม่เลยเหรอเนี่ยอึ๊บอ่ามีเจ้าลิงครับทุกคนแต่ว่าตัวใหม่ของเราเอ้ยมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือหัวหน้า zoonomaly ปีศาจไททันป่า ว้าวมีตัวใหญ่ออกมาแล้วครับทุกคนตัวแรกโอเคกล่องถัดมาเป็นโอ้เจ้ากระต่ายเออเจ้าปีศาจวัว อ่ามาแล้วครับทุกคนสำหรับตัวใหม่ก็คือปีศาจ Siren Head ต่อมาเป็นเอ่อเจ้า giraffe คอหักและกล่องสุดท้ายเป็นปีศาจปลานะครับโอ้โหและนี่ก็คือ super lucky block ของเราในรอบแรกนะครับทุกคนโอ้โห คือแบบว่ามีหัวหน้าของมันหนึ่งตัวนะครับทุกคนโอเคเรามาเพิ่มคู่ต่อสู้กันดีกว่านะครับ ก็จะเป็น zoochosis นะครับทุกคนอ่าตัวแรกก็จะเป็นเจ้ากวางแล้วก็เป็นเจ้าช้างแล้วกันนะครับทุกคนมาเราจะเอาแค่สองตัวเท่านั้นได้เวลากลายร่างเป็นปีศาจ zoochosis กันแล้วกินมันไปเลยเจ้านี่ปรสิตอ๋อช่วยฉันด้วยฉันโดนกิน ออกมาเป็นปีศาจช้าง zoochosis โอ้โหน่ากลัวมากๆเลยอะ และตัวถัดมาฮึบ ออกมาเป็นปีศาจกวาง zoochosis โอ้โหดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคครับเรามาดูกันนะครับว่าการต่อสู้ครั้งแรกของแก๊ง zoochosis ปะทะกับ zoonomaly ในเขาวงกตใครจะชนะ ใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนอ่าน้องๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน โอเคครับมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ สาม สอง หนึ่ง let's go เออว่าแต่มันจะสู้กันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยทำไมฉันวิ่งไม่ไปมันติดอะไรมาเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้ช่วยสักทีฉันวิ่งไม่ไปโอ๊ยติดติดติดเออวิ่งติดด้วยนะครับ โอ้โหมีวิ่งติดด้วยเออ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 ใครก็ได้ช่วยฉันทีตอนนี้ฉันวิ่งติดอยู่โอ้โหคือแบบว่าเป็นอุปสรรคร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกว่าจะได้สู้กันแช่ฉันมาแล้ววันนี้ฉันขอชนช้างหน่อยละกัน เออเดโอ้โห คือแบบว่าต่อสู้กันได้แบบ มีแต่อุปสรรคครับทุกคนสู้กันยากมากเลยนะครับเพราะว่าเขาวงกตมันเป็นหลุมนะครับเออยังไงเอ่ยอ่าสู้กันได้ไหม ฉันมาแล้วเพื่อนแฮ่วันนี้เจ้าปีศาจ zoonomaly ฉันจะกินพวกแก อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย โอ้โหสู้กันยากมาก อ่าอย่าบอกนะว่าติดอย่าบอกนะว่าติด อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเจ้าอปีศาจกวางของเราอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยทุกคนดูเหมือนว่ามันติดโอ้ย อะไรวะเนี่ยอ่ะติดติดช่วยย้ายช่วยย้าย โอ้ ติดแบบจริงจังนะครับอีกแล้วเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่ามาสิเจ้าช้างแกจะสู้กับฉันงั้นเหรอฉันจะกระเทิบแกแน่แน่เจ้าช้างอยู่ไหนวะเนี่ยฮ่าฮ่าฉันอยู่หลังแกไงฉันกำลังขี่หลังของแกอยู่ โอ้โห เดี๋ยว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 มาสู้กันเองปะเนี่ย เดี๋ยวนะ มาสู้กันเองครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมสู้กันเองวะเนี่ย แต่ไงเพื่อน สู้กันเองครับทุกคนเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพื่อนอ่ะย้ายย้ายก่อนย้ายก่อนสู้เองได้ไงคนละทีมเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้เหมือนว่ามันสู้กันเองเลยครับทุกคน อ่าจะช่วยย้ายละ เอ้ยเอ้ยอ่านี่ไงเจอละ โอ้โหโอ้โหเป็นอะไรที่สู้กันยากมากครับทุกคนแฮ่ฉันจะกินเพื่อนของฉันนี่แหละเอ้ยสู้กันเองเฉยเลย ไม่นะเพื่อนนายสู้กันเองทำไมอยู่แก๊งเดียวกันโอ้โห โอ้โหอ่ะไปจากไป เอ๊ะอีกแล้วครับทุกคนเอ้ยเฮ้ยสู้กันเองทำไมวะเนี่ยอ่าย้ายย้ายตรงนี้ย้ายตรงนี้ย้ายตรงนี้อ่าอยากจะรู้ว่ามันจะตามมาไหมเจ้ากวางเฮ้ยเจ้ากวางตามมาจริงด้วยครับทุกคน มาสู้กันเองเฉยเลยฮ่าฮ่า ฮ่า ทำไมฉันรู้สึกว่าแกเป็นนกสองหัวประเด็นแกอยู่แก๊งเดียวกับเออนี่ไงเจอกันแล้วเฮ้ยเจ้ากวางไม่สนใจครับทุกคนมันจะสู้กับเจ้าช้างอย่างเดียวเลยเอ้ยเอ้ยแก๊งเดียวกันโอ้โหอ่ะงั้นพี่เจฟลีขอเก็บพวกมันเลยกันนะครับทุกคนงั้นรอบนี้นะครับเราให้เสมอกันนะครับเพราะว่าอยู่ๆแก๊งของซูโคซิก็ ฆ่ากันเองครับทุกคนเออเอาปืนไฟฟ้าไปแล้วกัน อ่ามาได้เวลาเก็บอยู่ไหนนี่แน่ เออฆ่าไอ้ทำไมเล่าเออหาปีศาจกวางเป็นไงแห่ขอบคุณละกันที่จัดการมันให้ ฉันจะมากินในตัวนี้เอง โอ้ยังอยู่ครับเจ้ากวางปีศาจกวางตอนนี้กำลังไล่ล่าอยู่โอเคฉันต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นฉันไม่อยากจะแข่งกับใคร อ่าโอ้โหเจ้าปีศาจกวางต้องการที่จะสู้ตัวเดียวครับทุกคนนี่แน่นี่แน่โดนตบโดนตบโดนตบเออนี่แน่เข้ามาสิไอ้เจ้าปีศาจกวางตัวเล็กกว่าฉันเยอะเลยฉันจะกินแกงับงับงับตบตบโอ้โหเจออติของปีศาจกวาง โอ้ปีศาจกวางซูโคเซนี่ถือว่าโหดนะครับเนี่ยนี่เรียบร้อยโอ้ เหลือใครบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเหลืออีกหนึ่งตัวครับทุกคนอ๋อนี่ไงนี่ไงมันติดมันติด เออช่วยย้ายช่วยย้ายอึ๊บอึ๊บอึ๊บติดติดโอ้ยติด ปีศาจกวางเจอยัง เจอยังเพื่อนเจอยัง เฮ้ยเจอละเจอละนี่นี่นี่ โอ้เรียบร้อย เจ้าปีศาจกวางน่าจะเก็บหมดนะครับทุกคน กำลังเดินไปหาอยู่ไหนวะเนี่ยฉันได้กินแปลกๆเอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนอ๋อฉันได้กินช้างไอ้เจ้าช้างอยู่แถวนี้แหละอืมอ๋อฉันเจอเจ้าปีศาจแมวอ๋อนี่มาสิอ๋อนี่แน่เอองับซะเลยปีศาจแมวนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เอ๊ะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มจะได้กลิ่นปีศาจปีศาจช้างอยู่แถวนี้แหละไอ้เจ้าช้างอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหกำลังตามล่าเจ้าช้างอยู่นะครับสำหรับเจ้ากวางอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปยังไงไปยังไงไปไง ไปได้ไหมอ่ามาแล้วโอ้โหนี่คืออุปสรรคของพวกมันนะครับทุกคนมันเดินยากมากเลยนะครับอ่านี่เนี่ยเจอแล้ว เจอช้างแล้วโอ้ช้างเปิดตีใส่รัวๆนะครับเสียงดังมากเลยโอ้โห อ่า เนื้อช้างนี่ก็อร่อยมากเลยโอ้คิดว่าน่าจะสู้กันยากมากอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอเก็บแล้วกันนะครับและให้ผู้ชนะคือเจ้าปีศาจกวางซูโคซิส อ่าเป็นผู้ชนะไปเลยจะไปไหนเจ้ากวางมานี่ขอยิงกวางหน่อยไปไหนไปไหนเจ้ากวางมานี่สิมานี่อย่าดื้ออย่าดื้อมานี่ ยิงเออนี่เป็นไง ยิงเอาลูกปืนหมด แล้วก็ แล้วก็ยิงยิงเออแล้วก็ยิงไม่โดนยิงเรียบร้อย และสุ่ม lucky block ในรอบนี้นะครับทุกคนพี่เจฟลีก็ได้ย้ายให้พวกมันมาอยู่ในน้ำกันนะครับทุกคนอ่าเพื่อที่จะได้ต่อสู้กันง่ายขึ้นนะครับโอเคเรามาสุ่มเปิด lucky block กันเลยเฮ้ปืนที่เราใช้อยู่ไหนเอ่ยอ่านี่เลยนะครับโอเคเปิดกล่องแรกเป็นโอ้เจ้าสลาม ถัดมาเป็นก็จะเป็นเออเจ้า zoo creeper นี่นาฮึบถัดมาก็จะเป็นเจ้านกกระจอกเทศ อ่าเอ้ย zoo creeper มีอีกแล้วครับเออรอบนี้มีสิงโตด้วยฮ่าฮ่าฉันคือสิงโตทะเลที่อยู่ในทะเลนะตอนนี้เออบอสแมว ยีราฟโอ้มาอีกแล้วครับสำหรับเจ้าไททันปีศาจปลาฮ่าฮ่ารอบนี้ฉันไม่แพ้หรอกแกต้องเจอกับกองทัพปีศาจปลานี่แน่นี่แน่อ่ะเปิดให้หมดเลยนะครับ ฮึบฮะชึบโอ้ว้าวรอบนี้เจ้าสิงโตมาเยอะเลยนะครับนี่แน่เปิดเปิดปีศาจปลามาอีกไหม ไททันไททันปีศาจปลามาอีกไหม เรียบร้อยโอ้ติดติดติด ฮึบฮึบขอทางหน่อยครับโอเค และนี่ก็คือสุ่มเปิด lucky block ในครั้งนี้ของเรานะครับทุกคนก็จะได้เจ้าไททันปีศาจป่ามาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็พี่เจฟลีเพิ่มให้มาอีกเป็นสองตัวอ่าเพราะว่ารอบนี้เราจะเอาแก๊งของ zoochosis มาทั้งหมดเลย อยู่ไหนเอ่ยอ่านี่เลยนะครับเอาแบบว่าจัดเต็มในรอบนี้ในเขาวงกตกันนะครับทุกคนโอ้ คือแบบว่าแก๊งของ zoochosis มีแต่น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าในรอบนี้เป็นรอบที่จัดเต็มนะครับมาดูกันนะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สอง คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนน้องๆเชียร์ทีมไหนในรอบนี้สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้โหเปิด ulti มาตั้งแต่ไกลเลยสำหรับเจ้าม้าลาย แฮ่ๆๆฉันมาแล้วหวัดดี zoonomaly เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ยฉันขอกินไอ้เจ้าตัวเล็กนี้ก่อนละกันงาบโอ้โหระเบิดไปเลยครับทุกคน แล้วตรงนี้นะอ่าขอกินสิงโตหน่อยโอ้สิงโตกินสิงโตโอ้โหอย่างดูเดือดเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกระเด็นขึ้นไปด้านบนโหดเกินนะครับฮ่าฮ่ามาดิเจ้า giraffe ฉันจะจับแกกินงับในโอ้ยงับแต่ละทีหนูโคตรน่ากลัวเลยครับเจ้าไททันเออไททัน zoonomaly อ่ายังไงเอ่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าแก๊งของซูโคซีกำลังกระโจนเข้าโอ้ไปหาเจ้าปีศาจป่านะครับแฮ่ๆลูกน้องของแกไม่เหลือแล้วรายถัดมาก็คือแกเจ้าปีศาจป่าพวกเรากินมันเลยฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห ตอนนี้กำลังสู้กันในน้ำครับทุกคน โคตรดูเดือดเลยอ่าเอ้ยตรงนั้นก็มีด้วยนี่นะ เอ้าโดนกินพอดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหลือสองตัวเอ้าโดนกินแล้วหนึ่งตัวนี่ไง เออเออโดนกินเปื่อนเฮ้ยแกทำเปื่อชอนเออนี่แน่กินตามๆกันไปเลยเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ยังเหลือเจ้า zookeeper zookeeper รอดไปเนี่ยเออเอาเดี๋ยวมาเนี่ยเรียบร้อยโอ้โห แก๊งของซูโคซิโคตรโหดเลยนะครับทุกคนเป็นผู้ชนะโอ้โห โหดจริงๆนะเนี่ยโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปไหนวะเนี่ยฉันจะออกจากที่แห่งนี้ช่วยฉันด้วยเออฉันจะออกจากที่แห่งนี้